สอง เธสะโลนิกา เกี่ยวกับการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา และการที่จะทรงรวบรวมเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์นั้น พี่น้องทั้งหลาย เราขอให้ท่านอย่าหวั่นไหวง่ายๆ หรือตื่นตระหนกไปกับคำพยากรณ์ รายงาน หรือจดหมายที่อ้างว่ามาจากเรา ระบุว่าวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงแล้ว อย่าให้ใครมาล่อลวงท่านไม่ว่าในทางใดๆ เพราะยังจะไม่ถึงวันนั้น จนกว่าจะเกิดการกบฏ และคนนอกกฎหมายซึ่งถูกกำหนดให้พินาศนั้นปรากฏตัว มันจะต่อต้านและยกตนขึ้นข่มทุกสิ่งที่ได้ชื่อว่าพระเจ้า หรือเป็นที่เคารพบูชา เพื่อว่ามันจะตั้งตนขึ้นครองพระวิหารของพระเจ้า และประกาศตัวเป็นพระเจ้า ท่านจำไม่ได้หรือตอนที่ข้าพเจ้าอยู่กับท่าน ข้าพเจ้าเคยบอกเรื่องนี้แก่ท่านแล้ว และบัดนี้ท่านรู้ว่าอะไรเหนี่ยวรั้งมันไว้ เพื่อให้มันปรากฏตัวในเวลาอันเหมาะสม เพราะอำนาจลับๆของคนนอกกฎหมายนี้กำลังทำงานอยู่แล้ว แต่ผู้ที่เหนี่ยวรั้งมันไว้ในขณะนี้จะเหนี่ยวรั้งมันไว้ต่อไป จนกว่าเขาจะถูกรับไปพ้นทาง เมื่อนั้นคนนอกกฎหมายนี้จะปรากฏตัว องค์พระเยซูเจ้าจะทรงโค่นล้มมันด้วยลมจากพระโอษฐ์ และทำลายล้างมันด้วยความรุ่งโรจน์ของการเสด็จมาของพระองค์ คนนอกกฎหมายนี้จะมาโดยฤทธิ์อำนาจของซาตาน ซึ่งแสดงออกในการอัศจรรย์ หมายสำคัญและปาฏิหาริย์สารพัดชนิด ซึ่งล้วนแต่จอมปลอม และในความชั่วร้ายทุกชนิดอันล่อลวงบรรดาผู้กำลังจะพินาศ พวกเขาพินาศเพราะปฏิเสธที่จะรักความจริง ซึ่งนำไปสู่ความรอด ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงส่งความลุ่มหลงมาครอบงำเขาทั้งหลาย เพื่อเขาจะเชื่อคำโกหก และเพื่อคนทั้งปวงที่ไม่ยอมเชื่อความจริง แต่กลับชื่นชมความชั่วร้ายจะถูกตัดสินลงโทษ แต่เราควรขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านเสมอ พี่น้องทั้งหลายผู้เป็นที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเลือกท่านมาตั้งแต่ต้นให้ได้รับความรอด โดยการทรงชำระให้บริสุทธิ์จากพระวิญญาณ และโดยการเชื่อความจริง พระองค์ได้ทรงเรียกท่านมาสู่สิ่งนี้ผ่านทางข่าวประเสริฐที่เราประกาศ เพื่อท่านจะร่วมในพระเกียรติสิริของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงยืนหยัดและยึดมั่นในคำสั่งสอนที่เราถ่ายทอดให้ท่าน ไม่ว่าโดยทางวาจาจากปากของเราหรือทางจดหมาย ขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเองและพระเจ้าพระบิดาของเราผู้ทรงรักเราและได้ประทานกำลังใจนิรันดร์และความหวังใจอันดีแก่เราโดยพระคุณนั้น ทรงให้กำลังใจและทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้น เพื่อทำและพูดในสิ่งที่ดีทุกอย่าง เอเมน